สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ แล้วก็ YouTube All New Pro Channel ด้วยครับ ตอนนี้ รถอีแตนมินิ คันเล็กครับรุ่นมีหลังคาครับเกิดมาแล้วครับผม ลูกค้าสั่งทำหลังคานะครับ ตอนนี้เรียบร้อยเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้ เต็ม 100% นะครับเหลือทำสีทำอะไรครับผมนะ นี่ครับผม นี่คือ ดีไซน์ออกมาใหม่ครับเป็นคัสซีมาสด้าครับผมเกียร์เป็นของมาสด้าทั้งหมดเลยครับผม สำหรับท่านใดที่กำลังมองอยู่ก็ติดต่อสอบถามกันเลยครับผมคันนี้ มีหลังคาครับอีแตนมินิแบบมีหลังคาครับตอนนี้ขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือทำสีครับตามลูกค้าสั่งนะครับผม ชุดเกียร์ครับมาพร้อมชุดไดชาร์จไดสตาร์ทมือครับผม ใช้ไดสตาร์ทกุญแจเลยครับผมระบบเกียร์ระบบเบรกอะไรใช้ได้เลยครับ ก็สวยงามครับมากับล้อ แม็กครับเป็นล้อแม็กนะครับคันนี้สวยมากเลยครับคันนี้ ด้านท้ายมีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ครับผม เอาไว้ไปพ่วงเทรลเลอร์พ่วงอะไรได้สบายเลยครับ คันนี้สุดจัดเลยนะ แบบมีหลังคาครับ กระบะปูพื้นด้วยเหล็กครับผม อย่างหนาครับบรรทุกสบายๆเลยคันนี้ครับผม มากับล้อแม็กครับผมขอบ15ครับผม อย่างสวยเลยทีเดียวนะครับผม ระบบเกียร์อะไรระบบเกียร์คลัตช์เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเอาเครื่องมาชนก็ใช้งานได้เลยครับผม เอามาให้เพื่อนๆดูครับแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะได้ทำสีครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเลยครับที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมนะยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้เลยครับ 0808432910 นะ เอาเบอร์นี้เลยครับสวยๆแล้วครับอีแตน วิ่งในสวนในไร่ในนาใน สบายๆครับผมคันนี้เอา ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดี FC ชาว YouTube ช่องเงินดูโปร Channel ครับ วันนี้ เรามา เอาเครื่องยนต์มา ใส่รถอีแตนมินินะครับ ก็ลูกค้าสั่งไปส่งอยู่ที่ บึงกาฬนะครับตอนนี้ก็ได้เครื่องมาแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ครับผม แกะกล่องเลยทีเดียวนะครับ ใส่คันนี้นะครับใส่คันนี้ ดีครับ อีแตนเราก็ผลิตกันเรื่อยๆนะครับ ผลิตกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตามยอดลูกค้าสั่ง
ตรงไป
อ้าว เรียบร้อย เครื่องยนต์คาวาม่า110แรงครับ แกะกล่องนะคันนี้นะครับ คาวาม่า อีแตนคันนี้ มาในโทนสีอะไรนะสีเขียวใบตองเนาะ พร้อมชุดไดสตาร์ทแล้วก็ไดชาร์จนะครับในตัวนะครับ
ถ้าสั่งก็สั่งสีได้ถ้าสั่งก่อนทำ
ถ้าจะเอาสีตามใจก็ต้องสั่งก่อนนะครับสั่งจองล่วงหน้านะครับ นี่ ชุดนี้นี่มีราคาครับหลังคาคลุมผ้าใบนะครับผม ก็ เอาเครื่องยนต์มาชนเรียบร้อยแล้วก็ชนเสร็จก็น่าจะเอาไปเดินไฟนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างเป็นของมาด้าครับผมทั้งหมดเลยนะครับมาด้า นี่ครับ ยางขอบ13นะครับเป็นยางมากับรถนะครับ บางโคลนก็ใหญ่ครับผมสามารถไปอัพทำเป็น ซุ้มล้อที่ยางที่ขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะครับ นี่ เอาเครื่องมาแล้วนะ ตัวถังก็จะประมาณนี้ครับ จะมีระบบไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ แล้วก็ แท่นวางแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์ ก็ เป็นรถแบบบ้านๆนะครับ บ้านๆ ใช้งานในสวนในไร่ในนาได้ครับผมคันนี้ รุ่นนี้มีหลังคานะครับ มีหลังคา สนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้ครับ มีหลังคามีกระจกมีไฟหน้าไฟหลัง นี่ครับ ครับ ท่านใดที่สนใจรถเล็กๆนะครับ รถเล็กแต่สเปคแรงๆนะครับก็ ตอนนี้ก็คัสซีก็มีมาแล้วครับ คัสซี อันนี้คันที่3นะครับคัสซีนะครับผม เป็นรถมาสด้านะครับนี่ครับ คัสซีก็มีมาอยู่ครับมีมาก็ สนใจก็โทรมาสั่งจองครับผมเราก็จะได้ผลิตให้นะครับ นี่ครับผมก็ คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ ตั้งตัวถังทั้งอะไรมาโอ้สภาพดีมากเลยตัวนี้ โอ้ สีนี้ก็มีครับ
ทำมาคืนที่35,000 ภาษา1,000 30,000สักพ่อ13,500ช่างออน12,000
สีนี้นี่มาในโทนสีแดงนะครับสีแดงกับหลังคา ผ้าใบนะครับ ตัวนี้ก็เดินไฟได้เสร็จแล้วนะครับผมก็พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ บนนะครับ นี่ ส่วนคันนี้ก็ลูกค้า <coughs> อยู่บึงกาฬนะครับ สวยเลยทีเดียวครับผม เอาเครื่องมา ชนแล้วก็วิ่งได้เลยครับ แล้วก็เอาไปเดินระบบไฟนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะ เครื่องมาสด้าก็มีครับแต่ว่าเครื่องน่าจะพังแล้วแหละเครื่องน่าจะพัง เครื่องใช้ไม่ได้นะครับแต่คัสซีเกียร์อะไรใช้ได้เนี่ยก็โอเคเลยครับผม สำหรับ FC พี่น้องท่านใดที่สนใจครับผม สำหรับอีแตนมินินะครับ มินิก็อีแตนเล็กใหญ่นะครับสั่งได้ครับผมสั่งได้ อยู่ที่อู่บุญเฉลิมนี่แหละครับนะสั่งได้ สนใจยังไงก็ โทรติดต่อสอบถามได้เลยครับ 0808432910 ครับผม คันนี้ ลูกค้าให้ซื้อเครื่องให้ครับซื้อเครื่องให้เราก็ ไปซื้อเครื่องมานะครับแล้วก็มาติดตั้งให้นะครับ คันนี้นะครับผม นั่นแหละสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจครับอย่าลืมครับผมโทรติดต่อสอบถามกัน มาได้เลยนะครับก็เบอร์โทรก็ 0808432910 เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ คลิปนี้นะครับก็สนใจก็โทรมานะครับโทรมานะครับผม เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ติดตาม ทีมงานรถอีแตนมินินะครับทีมงาน ลุงเฉลิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ ชนเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือไปเดินระบบไฟ เอาครับผมตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับสวยงาม สำหรับอีแตนมินิ สีนี้เนี่ยเข้ากับธรรมชาติมากครับ สีเขียว สวยสวย เดี๋ยวเราจะลองขับดูครับผม มากับเครื่องคาวาม่า110แรง หรือว่า11แรงนะครับ11แรง จะดูน้ำมันเต็มถังไหม เดี๋ยวเราจะลองขับดูครับ ขับได้ปกติครับผม